สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางนะครับผม มื้อนี้ก็ คือเก่าครับผมมีแนวทางหวยฮานอยมาฝากเพื่อนๆนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับผม เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับผม ก็ได้หยังมาเบิ่งกันหน่อยมาเบิ่งผลประกอบการมื้อวานกันก่อนครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ พิเศษหมู่บ้านแห่งเด่นสามกับสี่ไปนะครับ เอ่อหวยออก เจ็ดหนึ่งกับเก้าเจ็ดนะครับเพราะเขาแล้วครับผมหมู่บ้านพิเศษตัวนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆหลายๆนะครับเนาะ สำหรับเด่น ของปกติหมู่บ้านนี่ให้เด่นสามกับเจ็ดไปเนาะเพื่อนๆเด่นสามกับเจ็ดไปอ่า หวยออก สามเจ็ดนะครับผม ข้างล่างสี่แปดนะครับผม กะ สามเจ็ด อยู่ในชุดเน้นนะครับมาตรงนะครับหมู่บ้านเนาะ สามเจ็ดมาทั้งสองตัวเลยนะครับตัวตัวเด่นหมู่บ้านนี้มาสามเจ็ดนะครับผมข้างล่างสี่แปด สี่แปดก็มีนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นอยู่ใน ตัวเด่น แต่บ่ได้เน้นนะครับผมเพื่อนๆสี่แปดอ่าสำหรับปกตินี่มาทั้งบนทั้งล่างนะครับเพื่อนๆมาถูกสามตัวโต๊ด อ่าเก้าเก้าสามเจ็ดผมให้เจ็ดเก้าสามไปเมื่อวานเนาะเป็นชุดเน้นไปเมื่อวานนี่ก็ ตัวนี้มาโต๊ดนะครับของสำหรับปกติเมื่อวานนี่ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเขาทั้งสามตัวโต๊ดผมนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ สำหรับ วี ไอ พี เมื่อวานนี่ครับให้เด่นหนึ่งกับสองไปกับบอเขาเนาะครับเพื่อนๆไม่ออกแปดสี่กับสามเจ็ดเนาะ มันสลับกันนะครับเพื่อนเพื่อนๆจังเก้าเก้าเก้าเจ็ดนี่ปกติ นะครับผมก็ไปออก พิเศษซะนะครับผมกะว่ากันไปนะครับผมขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะครับถือบ่เขานะครับผมตัวเขาเขานะครับเนาะมาเบิ่ง มื้อนี้ดีกว่าครับผมเพื่อนๆมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับผม ยี่สิบสองมื้อนี้สำหรับพิเศษนะครับผมพิเศษมื้อนี้เด่นหานะครับกับหกพิเศษนี่ค่อนข้างมั่นใจ หานะครับหากับหกนะครับชุด ชุดจับคู่มากก็จะมีหาสองหาสามหาหกหาเจ็ดอันนี้เป็นชุดเน้นนะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก็เป็นชุดรองเป็นหก นะครับผมก็จะมีหาแปดกับหกแปดนำเนาะครับเน้นหาครับมื้อนี้จริงๆสำหรับพิเศษนี่ก็มักถึงหาถึงหกนะครับเพื่อนๆพิจารณาเบิ่งนะครับผม ก็ ว่าไปตามสูตรนะครับเนาะสูตรเน้นตัวใดผมก็ให้เน้น ตามสูตรให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเบิ่งนะครับผมสำหรับ ปกติเด่นปกติมื้อนี้ครับผมได้เด่นแปดครับเพื่อนๆแปดกับเจ็ดมือว่ามื้อนี้สิมานำกันบ่เนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เน้นแปดคือเน้นแปดนะครับเนาะสำหรับสายรูด ให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งครับชุดเน้นก็สิมีแปดหกแปดเจ็ดนะครับ แปดแปด รองลงมาก็สิเป็น เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับชุดชุดรองก็คืออยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ ก็ สามสามตัวมื้อนี้ก็สำหรับ เด่น อ่า ปกตินะครับเนาะ ชุดเต็มก็สิมีแปดแปดหกแปดแปดเจ็ดแปดแปดแปดสามตัวเลยครับ คือหลักร้อยมื้อนี้มักเลขเจ็ดกับเลขแปดคือเก่านะครับผมหมู่ว่านนี่มันสลับกันมาถือตัวนะครับผมเพื่อนๆแต่ว่าชุดเน้นผมจะเน้นให้แค่สี่ชุดนี้ครับผมเพื่อนๆที่เหลือ เป็นชุดรองครับเพื่อนๆมักตัวใดค่อยเลือกตามนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นชุดเน้น ของสามตัว ปกติมื้อนี้นะครับผมเพื่อนๆส่วนอ่า วี ไอ พี นะครับผมเด่นสามกับสองมื้อนี้ ที่สูตรใหม่นะครับผม สำหรับ วี ไอ พี เมื่อวานนี่แตกกระจายได้สูตรเก่าบ่เข้านะครับผมเพื่อนๆขออภัยหลายๆนะครับชุดเด่นมาอยู่ล่างผมเขียนสลับกันนะครับเพื่อนๆก็เป็นสามเจ็ดกับสามแปด สามเก้า สามศูนย์ตัวนี้เป็นชุดรองเนาะข้างบนกับสอง อ่าเน้นมื้อนี้ก็เน้นสามนะครับผมสำหรับ วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆก็ มื้อนี้ก็มี แนวทางมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับผมก็ฝากพิจารณาเบิ่งนะครับผมเพื่อนๆแนวทางมีเขามีหลุดคำนวณมาจาก อ่า ย้อนหลังนะครับเนาะส่วนอนาคตก็ไปลุ้นกันมื้อแลงนำกันนะครับเพื่อนๆ กะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับที่มากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับเนาะกะขอบคุณหลายๆครับผมให้เพื่อนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อมื้อนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ